มีรถคัมรี่ เข้ามาให้ดูไฟเครื่องโชว์ ไฟเครื่องโชว์ลูกค้าเข้าศูนย์ ศูนย์บอกต้องเปลี่ยนแคท เปลี่ยนแคทก็ 20,000 กว่าบาท ก็ลูกค้าเลยมาให้ดู แต่ที่ทางร้านเนี่ยมีเครื่องมือตรวจเช็คว่าอะไรเสีย แคทเสียหรือเซ็นเซอร์เสียต้องตรวจเช็คก่อน ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้ว บอกแคทเสียจะลงมือทำเลยทำแล้วเดี๋ยวแก้ไม่หายลูกค้าเสียเงินเปล่า ก็ต้องมีเครื่องมือตรวจเช็ค เข้ามาดู ถ่ายไฟเครื่องโชว์ก่อน เนี่ยไฟรูปเครื่องโชว์ เนี่ยไฟรูปเครื่องโชว์เสร็จแล้วก็มีเครื่องมือ จับดู ตรวจเช็คสถานะของเครื่องยนต์ก่อน ตรวจเช็คสถานะเครื่องยนต์ว่าเป็นอะไร ว่าเซ็นเซอร์เสีย แคทเสียขึ้นโค้ดอะไร ต้องเช็คดูก่อน ตอนนี้กำลัง เครื่องยนต์กำลังเติม กำลังหากันอยู่ ขึ้นโค้ดอะไร
B0420
B0420 ก็
เกี่ยวกับแคท
ฮะ
ไอ้นี่แคท คือประสิทธิภาพการกรองต่ำ
ประสิทธิภาพการกรองไอเสียต่ำ
แล้วแคทหมดสภาพ
หมดสภาพน่าจะแคตตัน ก็ เดี๋ยวขึ้นไปถอดออกมาดู ก่อน โค้ดก็ P0420 ระบบแคตทาไลติก ต่ำ ทางเข้าแบงค์หนึ่ง ก็คือแคทลูกที่หนึ่ง แคทลูกที่หนึ่งน่าจะตันหรือละลาย ฟอกไม่ออก เดี๋ยวต้องถอดออกมาดูครับใช้เครื่องมือตรวจเช็คว่า แคทตัน แคทรุ่นนี้มันมีแคทสองลูก อันนี้คือแคทลูกที่หนึ่งแคทลูกที่หนึ่งคือติดอยู่ที่เขา ตัวนี้ถ้าเบิกศูนย์ก็ ประมาณเกือบ 30,000 ก็ <coughs> ถ้ามาที่ร้านเนี่ย ก็ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งตัว อยากได้เดิมก็เอาแคทลูกใหม่เนี่ย สั่งเนี่ยสั่งมาจากต่างประเทศ ก็คือเป็นของใหม่ อ่ะถ่ายนี้ เห็นใสไหม เห็นไหมเป็นของใหม่ไส้ใน เห็นไหมอันนี้เป็นของใหม่ ก็เดี๋ยวจะตัด แล้วก็ยัดเข้าไปแทนที่ของเดิม แต่ก่อนที่เราจะทำของลูกค้าเนี่ย เราเช็คดูก่อนว่า ตันไม่ตันดูประสิทธิภาพก่อนเอาลมเป่าเช็คดูเลย เป่าให้ควันมันออกดูได้ออกไหม เนี่ย ควันจะมีควันขาว เนี่ยควันขาวออกมาอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยควันขาวออกมาอย่างเงี้ย เนี่ย ควันของเขม่าขาวๆออกมาอย่างเงี้ยเนี่ย ควันขาวๆอย่างเงี้ย ก็คือแคตตันแน่นอนเนี่ยเผาไหม้ไม่หมด ไฟลูกเครื่องถึงโชว์เนี่ยควันขาวออกมา อ่ะ ก็เช็คดูแล้วเช็คทั้งเครื่องเช็คทั้งเครื่องมือ เช็คทั้ง ใช้ลมในการเป่าไอเสียเหมือนกับ เครื่องยนต์มันทำงานอ่ะเป่าว่า ข้างในหลอดมันตันควันขาวอะไรออก ก็เดี๋ยวเราจะผ่า แล้วก็ เข้าจิ๊กจับเพื่อที่จะใส่ของเดิมกลับ ให้ทำให้ได้เหมือนเดิมตำแหน่งเดิมทุกอย่าง อ่ะ จัดการเข้า หยุดก่อน ตอนนี้ <coughs> กำลังเข้าแบบจับอยู่ เข้าแบบจับ <coughs> เราจะตัดเอาแคทเก่าออก หน้าตาของแคท ที่หมดสภาพ ก็ <coughs> ตอนกำลังติดตั้งแคทลูกใหม่ครับ กำลังติดตั้ง ก็เดี๋ยวตอนทำเสร็จฝาครอบกันความร้อนใส่ครบหมดทุกจุด ทำแล้ว มองไม่ออกว่าได้ทำแคทมาแล้ว ประกอบเข้าเหมือนเดิมทุกอย่าง ก็ ตอนนี้กำลังติดฝาครอบ ให้เหมือน standard ทำให้เหมือนของ standard ดูไม่ออกว่างานได้มีการเปลี่ยนแคทซ่อมแคทมา ก็ตอนนี้กำลังประกอบ เดี๋ยวตอนประกอบข้างบนเสร็จ ก็เราต้องไปเช็คแคทตัวล่างอีกว่า น่าจะละลายด้วย ก็ แคทตัวล่างเนี่ยลูกค้าบางคนอยากจะเปลี่ยนก็ได้ หรือ อยากจะตัดต่อตรงก็ได้ ในความประหยัดเงินของลูกค้า แต่คันนี้น่าจะต่อตรง เพราะว่าใส่ลูกเดียวก็พอแล้วไฟเครื่องก็ไม่โชว์แล้ว ตอนนี้กำลังดูแคทลูกที่สองกำลังตัดออกมาดูอยู่ นี่คือแคทลูกที่สอง ตรงนี้คือแคทลูกที่สอง แล้วก็อันนี้คือท่อพักกลาง ท่อพักกลางก็พอดี ยกขึ้นตรวจเช็คดูข้างในดังเนี่ยไส้ขาดด้วย ดังแข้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 งเนี่ยก็เลยต้องเปลี่ยนพักกลางด้วย ก็ไอ้ตรงแคทลูกที่สองเนี่ย แคทลูกที่สองเนี่ยเดี๋ยว เราประหยัดเงินให้ลูกค้าคือตัดต่อตรงได้เลยไม่ต้องใส่แคท ไฟเครื่องก็ไม่โชว์แน่นอน เพราะแคทลูกนี้มันจะฟอกไม่ออก ทำไหลด้านบนลงมาเนี่ยไหลช้า เพราะตัวนี้ก็ตันด้วย เพราะตัวนี้ดัดแปลงตัดต่อตรงมาเลยแล้วก็เปลี่ยนท่อพักอีกลูกหนึ่ง งานนี้ก็น่าจะจบเจ้าของรถน่าจะ happy เสียเงินถูกตังค์เปลี่ยนแคทแค่ลูกเดียว โอเคครับจบแค่นี้นะครับ